สวัสดีครับ ผม Athen นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าแบตเตอรี่Baofeng สามารถใช้กับเครื่อง Himax เอ็กซ์ แปด ได้หรือไม่ครับ ตัวนี้เป็นแบตยาวนะครับ สามารถเก็บไฟได้ถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ไม่แน่ใจว่าแอมป์เต็มหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบตสั้นนะครับ เป็นแบตแท้ของ Himax เลยนะครับ สามารถเก็บไฟได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มีมอกนะครับ ส่วนเรื่อง เรื่องของ Baofeng เนี่ย เป็นรุ่นที่ไม่มีมอกนะครับ แต่เป็นเครื่องจีนเนาะ แต่แบตเตอรี่เนี่ย ผมสั่งมาเพราะว่าอยากได้เนาะครับ เพราะว่าไปถามร้านแล้วเขาบอกว่าใช้ด้วยกันได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอามาลองให้ท่านผู้ชมนะครับ ใส่ดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้กับเครื่อง Himax หรือเปล่านะครับ อ่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแบตเนี่ยจะมีขนาดยาวเนาะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างยาวมากขึ้นนะครับ แต่ว่าขนาดยังขนาดความกว้างยังเท่าเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกล่องของแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ข้างๆก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ เพราะว่าแบตตัวนี้ผมได้ทำการชาร์จกับแท่นชาร์จ Himax นะครับ ปรากฏว่าชาร์จเข้านะ แต่ว่าตอนเปิดเครื่องมาเนี่ย เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัวล็อกแบตเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แบตจะหลุด เห็นไหม มันจะหลุดออกนะครับ มันมันล็อกไม่อยู่นะครับ ผมพยายามกดที่ล็อกแบตตรงนี้ให้มันล็อกแล้วมันก็ไม่อยู่นะครับ มันจะหลุดออกมาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แบตเตอรี่ของ Himax แท้เนี่ย จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ของ Himax แท้นะครับ อ่ะหลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบตสั้นของ Himax ตั้งแต่ซื้อเครื่องมานะครับ เป็น อ่า เดี๋ยวประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องก็สามารถเปิดติดได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใส่แบตยาวเนี่ยไม่สามารถเปิดติดได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปชาร์จกับแท่นชาร์จของ Himax นะครับนำแบตเตอรี่Baofeng ไปชาร์จกับแท่นชาร์จ Himax นะครับ ดูซิว่าจะชาร์จเข้าหรือไม่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็อยู่ในแท่นชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเสียบปลั๊กนะครับ ชาร์จเข้านะครับ ปรากฏว่าชาร์จเข้านะครับ แบตเตอรี่Baofeng นะครับ สามารถใช้กับแท่นชาร์จ Himax ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้กับเครื่อง Himax ได้นะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย มันจะมีเครื่องหน้าตาเหมือน Himax นะครับ ก็คือรุ่น Hamtech เอช ที อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ หน้าตาคล้ายๆ Himax นะครับ รุ่นนั้นก็หน้าตาคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าไม่สามารถใช้แบตเตอรี่ของ Baofeng ได้นะ เท่าที่เคยลองมานะครับ อาการก็คือล็อกแบตไม่ไม่ติดเหมือนกันนะครับ มันจะมีขั้วแบตตรงเนี้ย ผมเคยสั่งแบตสั้นมาใส่ของ Hamtech หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ มันจะมีพินวางแบตตรงนี้ครับ ไม่สามารถใส่ได้นะครับ ในกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล็อกแบตตรงเนี้ยไม่ไม่สามารถใส่ได้นะ มันจะติดติดหน่อยแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยจะใช้ได้ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะล็อกอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับ เวลาล็อกติดเนี่ย มันจะติดแน่นเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่Baofengที่นำมาใส่กับเครื่อง Hamtech นะครับ Himax ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบตสั้นใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเครื่อง Hamtech นั้นผมได้ทำการเปลี่ยนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันแบตสองตัวนี้มันต่างกันตรงไหนนะครับ แบตสองตัวนี้ต่างกันตรงไหนทำไมถึงใส่กัน ใส่เครื่องตัวเดียวกันไม่ได้นะครับ ตัวล็อกก็คล้ายๆกันนะครับ สังเกตได้ว่าตัวล็อกคล้ายๆกันนะ ขนาดเท่ากันนะ ผมว่าเท่ากันนะครับ เขี้ยวล็อกมันเท่ากันนะ แต่ว่าตรงโค้งเนี่ยตรงมุมตรงโค้งตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันนะครับ เหมือนของBaofengจะสั้นกว่าของ Himax นะครับ Himax ตรงนี้จะยาวกว่านะครับทำให้ล็อกแบตได้เนาะประมาณนี้เลยนะครับดูรอบๆเนี่ยก็เหมือนจะใส่ได้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมร้านเขาบอกว่าใส่ด้วยกันได้นะครับอ่ะส่วนแท่นชาร์จBaofengน่าจะใช้กับแบต Himax ได้นะครับ ก็ถ้าใครเคยใช้เครื่อง Himax เนาะแล้วก็เอาแท่นชาร์จBaofengมาใช้ด้วยกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เป็นแหล่งความรู้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับ Himax เอ็กซ์ แปด ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ